โอเคฮะก็กราบสวัสดีวัยรุ่นทุกคนที่ยังไม่ได้นอนกันด้วยนะ แล้วก็สวัสดี FC ที่น่ารักทุกท่านกันด้วยนะครับ อยู่กับผมเองพลเรือหัวโลน <laughs> ไอ้แค่กูได้ผ้าคลุมมาเลยเฮ้ยโคตรเหมือนพลเรือเลยวันนี้ผมก็จะมาล่าเจ้าทะเลในโทรศัพท์กันบ้างอะนะ ไม่ใช่เลยหรอกแม่งเอ้ยคอมเล่นไม่ได้อัดคลิปปุ๊บแหลกปั๊บสัตว์เอ้ยเลยมาเล่นในโทรศัพท์แทนกูจะกดถูกหรือเปล่าวะเนี่ย กูว่ากูตายน้ำแน่เลยว่ะท่านผู้ชม ช่วยกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมล่าเจ้าทะเลด้วยนะ คลิปนี้กล่องทองต้องมาแล้ว ถ้าทุกคนกดไลค์เยอะอะเฮ้ย
เฮ้ย น้องๆ คนไหนที่ยังไม่มีเวลาฟาร์มแนะนำเลย ร้านนี้ครับ r e s i c Shop บริการรับฟาร์ม map Blox Fruits map King Legacy และ All Star ในราคาที่ถูกและปลอดภัย และยังมีกด game pass rate 8-10 กันเลยทีเดียว มีทั้ง map Blox Fruits และก็ King Legacy และก็ All Star Tower Defense และ map อื่นๆ อีกมากมายครับ แล้วยังมีบริการจำหน่ายไก่ตันในราคาที่ถูกมากๆ เริ่มต้นที่ 99 บาทครับ ร้านนี้เลย r e s i c Shop ร้าน Snow Shop บริการเติมเกมราคาถูกรับกด game pass rate 8 ไม่ว่าจะเป็น map King Legacy map Blox Fruits และ map ยอดฮิตอย่าง Anime Fighter และยังรับกดเพชร map All Star Tower Defense และยังรับกด game pass map อื่นๆ อีกมากมาย ยังไม่หมดครับ ยังมีบริการเติม Robux แบบ ID Pass ที่ถูกกว่าเติมเอง อย่าลืมไปใช้บริการกันเยอะๆนะครับ
ประกาศถึงวัยรุ่นทุกคนที่ดูมาถึงตอนนี้นะ ช่วงนี้พี่อาจจะลงคลิปน้อยลงนะครับนะ เพราะว่าพี่เข้ามาฝึกงานอยู่ในเมืองแล้วก็มีปัญหาอีกเยอะแยะมากมายเลยนะทำให้พี่ทำคลิปไม่ค่อยได้เฮ้ยแม่งเอ้ยพูดแล้วกูก็เศร้า ไอสัตว์เฮ้ยกูอยากกลับบ้านไปอัดคลิปทุกวันทุกวันลงทุกวันเหมือนเดิมอะสัตว์เอ้ยช่วยเป็นกำลังใจให้พี่ด้วยนะครับผมนะเฮ้ยกดไลค์เยอะๆจะได้ชื่นใจหน่อย กดไลค์ยัง กดไลค์ใช่ไหมเฮ้ยขอบคุณมากเดี๋ยวพี่จะไปรอเจ้าทะเลต่อแล้วแม่งเอ้ย ไหนที่สุดมันก็เกิดสักทีสัตว์ได้รอโคตรนานเลยเดี๋ยวซื้อเรือให้คนก่อนนี่ไงเอาไปเลยเรือลงเดี๋ยวพี่จะใช้มังกรบินไปเองฮ่าฮ่า กูเติมมาแพงขอใช้หน่อยละกันไม่ได้ใช้นาน เฮ้ยมาถึงเป็นคนแรกว่ะ ไม่ได้มาถึงคนแรกตั้งนานเอาไหนว่าเจ้าทะเลเฮ้ยนี่ไงเอาเจ้าทะเลปัก <laughs> ดักไอ้มันหายตัวนะนี่ปล่อยขี้ปากใส่แม่งเลยอุ้ยอู้หูโดนมันคำรามใส่นี่กูพ่นขี้ปากคืนแม่งเลยหูพ่นโดนบ้างไม่โดนบ้างแม่งเอ้ยโทรศัพท์มันเล่นยากจังวะ <laughs> นี่แม่งเอ้ยทำไมกูบินช้าจังวะเดี๋ยวกลับเป็นคนก่อนอุ้ยอุ้ยอุ้ยจมน้ำเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวน้ำก็พริบไปที่ไปน้ำเป็นส้นตีนเลยดิ <laughs> ปล่อยขี้ปากใส่ไปเฮ้ยเดี๋ยวขอไปตีเจ้าทะเลก่อนละกันนี่ ผลมังกรแม่งเล่นโคตรยากเลย เวลาเลื่อนมันน้อยบินโคตรช้าเลยเดี๋ยวกลับไปเปลี่ยนเป็นผล อื่นก่อนละกันไปดูซิมีผลอะไรให้เล่นบ้างนะเอ้าชิบหายเฮ้ยหน้าจอบั๊กเฮ้ยอะไรวะเฮ้ยทำไมเลื่อนไปทางอื่นแล้วมันเงยหน้าขึ้นอย่างงี้วะเนี่ย เดี๋ยวเราต้องขึ้นเรือนะถ้าหน้าจอบั๊กคือต้องขึ้นเรือนี่ เรียบร้อยหายบั๊กและไอชิบหาย ในโทรศัพท์เป็นอย่างนี้กันทุกคนเลยหรือเปล่าวะเดี๋ยวหรือเป็นที่กูคนเดียวเฮ้ยไป ดูที่ตลาดมืดว่ามีอะไรขายบ้างนะถ้าไม่มีอะไรขายก็จะซื้อผลทาเอ้ยไม่ใช่ <laughs> ไม่ซื้อแล้วผมไม่มีตังค์เว้ย นี่ผลยางเอ้ยนี่ไงผลยางเอาแม่งเลย ผมนี่เมนผลยางบอกเลยว่าผลยางนี่โนนหนึ่งนะถ้าผมได้ใช้แล้วอ่ะไปตีเจ้าทะเลกันเลยฮะ เอาล่ะมาถึงแล้วไอ้โครงกระดูกลอยน้ำ <laughs> มึงอยู่ทางไหนวะอ๋อนี่ไงเจอแล้วเดี๋ยวเอาผลยางไปซัดหน้าแม่งสักทีกันนี่อ่ามาโผล่ใกล้ๆเลยโอ้โหอุ้ยชิบหายเฮ้ยลมหายใจมังกรใครวะตะกี้นี่โอ้โหจิกูจะตายกูจมน้ำตายแน่เลยท่านผู้ชมเรียบร้อย โอ้โหกูโดนฆ่าตายกูโดนมังกรฆ่าตายแม่งเอ้ยกูมาตายโง่ๆไอ้ชิบหายเสียค่าหัวไปตั้ง 7,000 เฮ้ยไม่เป็นไรกูรู้อยู่แล้วแหละกูมาเล่นในโทรศัพท์ยังไงกูก็ตายแม่งเอ้ยไปเปลี่ยนผลปีศาจดีกว่าเอาผลที่มันเล่นง่ายๆอะนะเฮ้ยสำหรับกูอะแม่งผลยางเล่นอย่างยากเลยนี่ไงเอ้ยผลฟีนิกซ์นี่ไงเล่นง่าย มันบินค้างได้ไงไม่ต้องบังคับอะไรมากโอเค let's go เอาล่ะกูก็มาถึงสักทีบินมาโคตรนานเลยตบเข้าไปเอาไอ้ยี่ฝ่าย skill ไม่ออก เอ้าเฮ้ย skill ไม่ออกกว่า skill จะออกแม่งเอ้ยโคตรนานเลย หิวก่อน เดี๋ยวมึงเจอท่านี้กูปั่นจิ้งหรีดพิฆาตเลยเฮ้ยเป็นยังไงล่ะมึงท่านี้ไม่ได้ใช้นานสัตว์เฮ้ย กระทืบหน้าไปหนึ่งที พัวเข้าไปเฮ้ยขอตัวไปตีเจ้าทะเลก่อนละกันนะตอนนี้มันใกล้ตายแล้ว ตบปิดฉาก เอ้าแม่งเอ้ยยังไม่ตายอีกสัตว์ไอ้โอ้โหแม่งไม่ได้ปิดฉากเลยโอ้ได้ candy อย่างน้อยเลยตั้ง18อันไปดู5กล่องแรกของวันนั่นไงกูว่าแล้ว แม่งเอ้ยกล่องแรกของวันก็ปกติฮะเกลือมันเป็นธรรมเนียมของช่องผมไง แม่งเอ้ย ได้ผลทุเรียนมาให้เจ้าทะเลแดกละกัน แดกเข้าไป เผื่อมันจะใจดีให้กล่องทองผมบ้างนะอุตส่าห์ให้ของกินมันเฮ้ยจอนดี้เฮ้ยจอดี้จริงป่ะดิ จอนดี้ตัวจริงตัวปลอมมาเฮ้ยแม่งอย่างเหมือนเลย เอาล่ะวัยรุ่นตอนนี้เจ้าทะเลตัวที่2มันก็เกิดแล้วนะโอเคไปกันเลยเฮ้ยตัวนี้กล่องทองต้องมาแล้วล่ะแม่งเอ้ยกูเกลือมาหลายวันแล้วเนี่ยไม่ได้เห็นกล่องทองมาหลายวันแล้วเนี่ย กว่าจะถึงได้เย็ดแค่อย่างนานเลยเกาะอยู่ยังไกลอ่ะเฮ้ยไหนว่าเจ้าทะเลยังไม่เกิดเลย เกิดแล้วจุกไปไหนให้มานี่เฮ้ยอายุไม่เกี่ยวใส่เดียวได้หมดตบแม่งเลยนี่หนึ่งหนึ่งกับเจ้าทะเลอุ้ยอุ้ยไปอุ้ยเป่าที่ปากโคตรแรงเลยเดี๋ยวพี่ขอฮิวก่อนใจเย็นหน้าวัยรุ่นเฮ้ยจะมุดไปไหนมา เฮ้ยตบเข้าไปนี่ฟันเข้าไปด้วยฟันธรรมดาเนี่ยเฮ้ยเขียวกูมันเฟี้ยวขอโชว์หน่อยละกันฟันเข้าไป เอาล่ะฮ่าฮ่าฮ่าตอนนี้เจ้าทะเลมันก็ใกล้ตายแล้วนะเวลาผมอู้งานผมได้แต่ของดีๆเว้ยเฮ้ยมาอ่ะเอ้า เฮ้ยเกมหลุดไอ้ชิบหาย สัตว์เอ้ยเจ้าจะตายแล้ว กูข่วยเฮ้ยกูไม่ทันแน่เลยเฮ้ยอดได้กล่องอีกแล้วกูมาดูซิว่ามันจะทันหรือเปล่าเฮ้ยเกาะมึงอย่าเพิ่งจมนะเอ้า เรียบร้อย กูไม่ได้กล่องจริงๆว่ะ สัตว์เอ้ย มันเป็นอะไรวะทำไมต้องมาหลุดตอนตีเจ้าทะเลด้วยกูไม่เข้าใจเลยเชี่ยแม่งหัวร้อนว่ะในขณะที่รอเจ้าทะเลตัวต่อไปอะนะ <laughs> ก็เจอวัยรุ่นใส่ชุดเชี่ยอะไรของมันเนี่ย <laughs> เฮ้ยใส่ชุดโคตรกวนตีนเลยเฮ้ยเปิดหาขี้ราชันด้วยอ่ะไอพี่ก็ไม่เฮน้องเฮ้ยได้เปิดสวนเข้าไปเอาออกไปเลยอ่ะ ไอ้ที่ผายเฮ้ยสงสัยกลัวผมมาออกไปเลยเฮ้ย พลเรือหัวโล้นโคตรตึงเปิดฮาคิสวนปุ๊บออกเลยในระหว่างที่รอเจ้าทะเลฮะแม่งไม่มีอะไรทำมาสุ่มผลปีศาจเล่นดีกว่านะเฮ้ยเงินมันเหลือนะฮะพอดีรวยมีตั้ง80 ล้าน80 ล้านในเกมในชีวิตจริงแม่งมีไม่ถึงพันเว้ยผลแรกก็ common เลยว่ะกูรู้สึกถึงความเกลือทุกผลเลยบางทีสัตว์เฮ้ย จัดไปผลสุดท้ายผลแรก็ได้เฮ้ยมีคนไม่ให้ผลแรผมมาเฮ้ย uncommon แม่งเอ้ยเกลือทุกผลเฮ้ยมีคนให้ผลโอปีโอปีมาว่ะเฮ้ยไหนลองกินนี่ผลนี่ก็ยังไม่เคยใช้เลยนะตั้งแต่มันอัปเดตมาใหม่อะนะได้ข่าวว่ามันแบบเปลี่ยน skill ด้วยเออไหนมันลองซิ ลูมนี่ยังเท่เฮ้ย skill X เฮ้ยปาก้อนหิน skill C ขโมยหัวใจ เฮ้ยเอาไม่เท่เลย skill นี่ skill V บ้างโอ้โห หอกเขียวๆนี่มันอะไรเฮ้ย ทำไมว่ามาอยู่นี่วะอย่างงงนี่ teleport skill E skill สุดท้ายเท่มากๆแน่เลยกูว่าไหน โอ้โคตรกระจอกเลยแม่งเอ้ย เกิดได้สักทีนะแม่งเอ้ยเจ้าทะเลรอยังนานรอจนกูแห้งหมดแล้วเนี่ยเดี๋ยวไปเปลี่ยนผลเป็นผลเฟนิกซ์ก่อนนะครับนะใช้ผลโอปีไปตีเจ้าทะเลยังไงกูก็ตายต้องใช้ผลที่มันเล่นง่ายๆไป ได้มาแล้วเฟนิกซ์ไปกันเลยฮะไปกระทืบเจ้าทะเลกัน มาถึงเป็นคนแรกอีกแล้วแม่งเอ้ยเพื่อนยังไม่มาสักคนเลยเพื่อนมากันอย่างช้าเฮ้ยปล่อยอะไรมาไว้รุ่นเฮ้ยไม่โดนหรอกตบเข้าไปที่หน้าแม่งเลยเฮ้ยมันพ่นน้ำมาว่ะไม่โดนหรอกเพราะว่ามีฮาคิสังไก่ยังไงล่ะปั่นจิ้งหรีดพิฆาต โอ้โหพี่ชิบหายฮาคิผมแตกเลยเฮ้ยมันพ่นขี้ปากมาโอ้โหหนึ่งหนึ่งกับเจ้าทะเลแม่งเลยนี่เพื่อนไม่มาสักทีใช่ไหม ก็มาดิปั่นจิ้งหรีดพิฆาตกูว่ากูตายได้เลยว่ะ ตบไปหนึ่งทีเอาเฮ้ยมันกลัวผมไม่ให้จุกหนีเลยเอาเฮ้ยผายเฮ้ยมาโผล่ที่เดิมหลังจากที่ผมไซส์เดี่ยวกับเจ้าทะเลไปฮะ เพื่อนก็ทยอยกันมาแล้วนะทีนี้ก็ตีสบายขึ้นหน่อยนะนี่ปั่นจิ้งหรีดพิฆาตไปตบเข้าไปอุ้ยชิบหายกูจะตายเดี๋ยวก่อนจะอิบก่อนอิบก่อนขอฮิวแป๊บมึงอย่า skill มานะเว้ยเฮ้ยหันหน้าไปทางอื่นเลยเฮ้ยดีมากเฮ้ยเดี๋ยวขอตัวไปฮิวก่อนฮิวเลือดเข้าไป เลือดเต็มแล้วมากูพร้อมแล้วตบไปทีนึงปั่นจิ้งหรีดพิฆาตเข้าไปนี่เป็นยังไงมึง งัดหัวคมๆนี่เฮ้ยฝันเข้าไปฮะสวกเข้าไป ตีธรรมดา สวกเข้าไป เดี๋ยวขอตัวไปตีเจ้าทะเลก่อนละกันนะผู้ชิบหายโดนคำรามใส่ ขอเป็นคนปิดฉากโอ้โหเฮ้ยไม่เอ้ยไม่ทัน มาฮะกล่องทองต้องมาแล้วเฮ้ยกล่องทองเหอะขอลองล่ะเฮ้ยเล่นในโทรศัพท์มันก็ต้องไม่เกลือสิวะนั่นไงแม่งเอ้ย เกลืออีกแล้วอะไรวะเฮ้ยพลเรือหัวโล้นเครียดได้กล่อง tier หนึ่งมา3กล่องแล้วแม่งเอ้ยอะไรวะโอ้โหได้ผลไดโนเสาร์มาด้วยเฮ้ยทิ้งไปเลยให้เจ้าทะเลแดก เปลี่ยนเซิร์ฟมาปุ๊บเจ้าทะเลมันก็เกิดปั๊บเลยครับอย่างงี้แหละโคตรดีเพราะว่ากูขี้เกียจรอยังไงล่ะเวลารอเจ้าทะเลนี่แบบโคตรนานกูรอจนกูแห้งเลย ไปกันเลยฮะไปตีเจ้าทะเลไอ้ตัวนี้แหละเส้นมันบอกว่ากล่องทองกล่องทองไอ้เหี้ยเส้นบอกหรือกูเพ้อเจ้อว่าเดี๋ยวชัดเอ้ยเปิดก่อนได้เปรียบนี่ป่านนี้หลีพิฆาตเข้าไปฮะโจกหนีบเลยไอ้มาโผล่ตรงนี้นี่เอง ตบเข้าไปฮะพัวเข้าไป งัดหัวคมๆนี่โอ้ยชิบหายคำรามโคตรแรงเลยครึ่งหลอดแล้วกูไอ้ชิบหายฝันเข้าไปธรรมดาอุ้ยกูจะตายเฮ้ยชิบหายเอ้ยกูคงไม่รอดแล้วล่ะบินไม่ไปเลยแม่งเอ้ย ลาก่อนเฮ้ยแม่งเอ้ยเพื่อนไม่มากันกูมาตีคนเดียวกูก็เรื่องสิ ถึงกลับมาอีกรอบตอนนี้เพื่อนของเราก็เริ่มทยอยกันมาแล้วนะ เดี๋ยวขอตัวไปตีเจ้าทะเลก่อนละกันนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวตัดมาตอน เลือดมันเหลือน้อยๆละกัน มันใกล้ตายแล้วฮะ ปั่นจิ้งหรีดพิฆาตเข้าไปดิเฮ้ยนี่ ฝันเข้าไปด้วยตบเข้าไปฮะผัวก็ยอดหน้าไปทีดิ เออฟันมันเข้าไปเพื่อนฟันมันต่อยมันเข้าไปดีมากเพื่อนตบเข้าไปฮะโอ้โหแม่งจุกหนีเฮ้ยจะตายแล้วกูต้องเป็นคนปิดฉากเฮ้ยกูต้องเป็นคนปิดฉากกระทืบโอ้ยไม่ตายตบเข้าไปเฮ้ยเรียบร้อยฮะใครเป็นคนปิดฉากวะใช่กูหรือเปล่าเฮ้ยมาเหอะกล่องทองต้องมาแล้วล่ะตัวสุดท้าย เฮ้ยกูเห็นแล้วกูท้อว่ะเฮ้ย tier 2ไม่มาเลยโอ้โห เกลือสุดๆไปเลยฮะพลโทหัวโลนไอ้จิ๊บหาย ทำไมมันเกลือได้ขนาดนี้วะเนี่ย โอเคฮะวัยรุ่นทุกคนคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนละกันนะฮะเฮ้ยพลเรือหัวโล้นนี่แม่งโคตรเกลือเลยกูจะไม่แต่งตัวอย่างงี้อีกแล้วแม่งได้แต่กล่อง tier 1โอเคฝากทุกคนกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับผมนะเอาไว้เจอกันคลิปหน้า <laughs> บ๊ายบาย